นายอำเภอศรีบุญเรืองเปิดบ้านพักเชิญร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ 58 ปี พร้อมมหกรรมของดีศรีบุญเรือง เมืองเกษตรพอเพียง 1-6 มีนาคม 2566 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองเร็วๆนี้ นายเพทาย จรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดบ้านพักนายอำเภอ ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ถึงการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 58 ปี พร้อมมหกรรมของดีศรีบุญเรือง เมืองเกษตรพอเพียง 1-6 มีนาคม 2566 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง ปัจจุบัน อำเภอศรีบุญเรือง เป็นหนึ่งใน 6 อำเภอของจังหวัดหนองบัวลำภู โดยก่อนหน้านั้นเมื่อปี 2508 ได้มีการประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอศรีบุญเรือง ของจังหวัดอุดรธานี และต่อมาได้ยกฐานะเป็นอำเภอศรีบุญเรืองของจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายในการกระจายอำนาจมายังส่วนภูมิภาค เพื่อประโยชน์ในด้านการปกครอง การให้บริการของรัฐ การอำนวยความสะดวกประชาชน การส่งเสริมให้ท้องที่เจริญยิ่งขึ้น ตลอดจนเพื่อความมั่นคงของชาติ ได้พิจารณาเห็นว่าจังหวัดอุดรธานี มีอาณาเขตกว้างขวางและมีพลเมืองมาก สมควรแยกอำเภอหนองบัวลำภู อำเภอนากลาง อำเภอโนนสัง อำเภอศรีบุญเรือง และอำเภอสุวรรณคูหา ออกจากการปกครองของจังหวัดอุดรธานี ตั้งขึ้นกับจังหวัดหนองบัวลำภู โดยเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2536 และมติรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้หลักการจัดตั้งจังหวัดหนองบัวลำภูตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ และต่อมาคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาได้อนุมัติร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดหนองบัวลำภูตามร่างเสนอของนายเฉลิมพลสนิทวงศ์ชัยและคณะประกาศจัดตั้งเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2536 โดยประกาศในหนังสือราชกิจจานุเบกษาฉบับพิเศษเล่มที่ 110 ตอนที่ 125 ลงวันที่ 2 กันยายน 2536 และอำเภอศรีบุญเรืองก็เป็นส่วนหนึ่งในการปกครองของจังหวัดหนองบัวลำภูมาตามลำดับ นับถึงวันนี้ชาวอำเภอศรีบุญเรืองทุกภาคส่วนจึงจัดให้มีพิธีบวงสรวงและมหกรรมของดีศรีบุญเรืองประจำปี 2566 ขึ้นนายอำเภอศรีบุญเรืองกล่าวว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนชาวอำเภอศรีบุญเรืองนับตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาคือการประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ดังนั้นศาลหลักเมืองที่เราขนานนามว่าหอปู่ตาแสงตั้งอยู่บ้านม่วงแก้วตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองจากความสำคัญดังกล่าวชาวอำเภอศรีบุญเรืองจึงร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบอำเภอศรีบุญเรืองขึ้นในระหว่างวันที่ 1-6 มีนาคมของทุกปี อำเภอศรีบุญเรือง โดยทุกภาคส่วนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอศรีบุญเรือง ร่วมกันจัดงานมหกรรมของดีศรีบุญเรือง เมืองแห่งเกษตรพอเพียง ประจำปี 2566 ขึ้น โดยในภาคเช้าจัดให้มีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง หอปู่ตาแสง รำบวงสรวงจากกลุ่มแม่บ้าน ผู้นำสตรีจาก 158 หมู่บ้าน ร่วมรำบวงสรวง หลังจากชาวบ้านได้เชิญวิญญาณของตาแสงมาสถิตบนศาลหลักเมือง พร้อมชมมหรสพจากศิลปินดัง ไม่ว่าจะเป็นลูกแพรอุไรพร รำไยไหทองคำ มนแคนแก่นคูน เพิร์ธพรชิตา ลำวงย้อนยุค และคอนเสิร์ตรถแห่ การเดินแบบผ้าไทย จากวิทยาลัยผ้าทอหนองบัวลำภู ขวัญตา การจัดนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีที่มีในท้องถิ่นของตนเอง ตลอดจนสินค้าโอท็อป ทั้งพืชผัก อาหาร เครื่องจักสาน หัตถกรรมพื้นบ้าน ออกมาแสดงโชว์ให้เป็นที่รู้จักของคนท้องถิ่น สร้างความสนใจให้กับผู้ที่เดินทางมาร่วมงานและนักท่องเที่ยว สำหรับกิจกรรมภายในงานระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 มีนาคม 2566 จัดให้มีการนำเสนอของดี ของเด่นที่เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มผู้ผลิต ผู้จำหน่ายจากทุกหมู่บ้าน ตำบล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอศรีบุญเรือง การประกวดสาวประเภท 2 การแข่งขันฟุตบอล 7 คน อำเภอศรีบุญเรืองคัพครั้งที่ 1 ชิงเงินรางวัลประเภทเยาวชน และอาวุโส การแข่งขันชกมวย พร้อมชมมหรสพจากศิลปินดัง
ครับสวัสดีครับ เนื่องด้วยในวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ของทุกปีนะครับถือว่าเป็นวันคล้ายวัน สถาปนาจัดตั้งอำเภอศรีบุญเรืองนะครับเพราะอำเภอศรีบุญเรืองเรานะครับ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อ 1 มีนาคม 2512 นะครับเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็เป็นระยะเวลา 54 ปี นะครับซึ่ง ในโอกาสนี้เองเนี่ยพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองนะครับก็ได้ร่วมใจกันนะครับในการที่จะจัดงานประจำปีของอำเภอโดยใช้ชื่อว่ามหกรรมของดีศรีบุญเรืองเมืองเกษตรพอเพียงนะครับในการจัดกิจกรรมนั้นนะครับเรากำหนดจัดงานประจำปีตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 6 นะครับมีนาคม 2566 นะครับสำหรับงาน ดังกล่าวเนี่ยได้แบ่งออกเป็น 3 กิจกรรมหลักๆด้วยกันนะครับกิจกรรมแรกก็คือเป็นกิจกรรมลำบวงสรวงนะครับ ลำบวงสรวงศาลหลักเมืองนะครับ โดยเราจะให้แต่ละหมู่บ้านนะครับจัดนางรำนะครับ หมู่บ้านละ 15 คนนะครับมาร่วมกิจกรรมลำบวงสรวงศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองของเรานะครับวันนั้นจะเห็นว่าเราจะมีนางรำนะครับ หมู่บ้านละ 15 คนเนี่ยก็เกือบ 2,000 คนนะฮะ 2,000 นางรำนะครับก็จะมารำอยู่ที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองถนนหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ กิจกรรมที่2นะครับเป็นกิจกรรมในการที่จะ นำของดีนะครับของศรีบุญเรืองนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปนะครับสินค้าทางการเกษตรนะครับแล้วก็ จัดกิจกรรมนะครับการประกวดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดผ้าไทยในงานที่ราตรีผ้าไทยลำวงย้อนยุคต่างๆส่วนนี้จะเป็นเรื่องของการนำเป็นกิจกรรมนะฮะที่แสดงออกถึงความสามัคคีของพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองนะครับในการที่จะนำกิจกรรมการแสดงต่างๆมาแสดงกันบนเวทีกลางนะครับกับการนำสินค้านะครับพื้นถิ่นนะครับของพี่น้องประชาชนเนี่ยเอามาจำหน่ายนะครับ ส่วนกิจกรรมที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ จำหน่ายสินค้าและการ แสดง ดนตรีนะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยจะมีนักดนตรีนักร้องนะครับจาก ดังๆระดับประเทศนะครับมาสร้างสีสันน้อง ประชาชนคนศรีบุญเรืองนะครับซึ่งในวันดังกล่าวนั้นนะครับไม่ว่าจะวันที่1จนถึงวันที่6เนี่ยนะครับมันจะมีกิจกรรมการประกวดไม่ว่าจะเป็นเวทีกลางนะครับแล้วก็การแสดงดนตรีนะครับของนักดนตรีนะครับชื่อดังตลอดทั้ง6วันนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนชาวศรีบุญเรืองหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับมาเที่ยวงานมหกรรมของดีศรีบุญเรืองประจำปี 2566 ร่วมกันรับรองปีนี้นะครับเราจัด ยิ่งใหญ่นะครับกว่าทุกปีนะครับแล้วก็การแสดงหรือขบวนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นการแสดงออก ถึงความรักและความสามัคคีของพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจนะครับในการที่จะจัดงานให้ออกมา ยิ่งใหญ่แล้วก็สมกับ เมืองศรีบุญเรืองเมืองคนดีนะครับการจัดงานประจำปี มหกรรมของดีศรีบุญเรืองเมืองเกษตรพอเพียงนะครับระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 มีนาคม 2566 นั้นนะครับไฮไลท์ของงานหลักๆนะครับก็มีอย่างมากมายนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1เนี่ยจะมีการรำบวงสรวงนะครับโดยนางรำกว่า 2,000 ชีวิตนะครับวันที่2เนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราจะจัดงานราตรีผ้าไทยนะครับโดยให้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่า พวก ที่จะมาร่วมงานต่างๆเนี่ยนะครับต้องสวมใส่นะครับผ้าไทยย้อนยุคนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนเนี่ยก็ตามแต่สะดวกนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นในงานเนี่ยนะครับแม้กระทั่งแม่ค้าขาย ลูกชิ้นเนี่ยก็ยังต้องสวมใส่ผ้าไทยใน การที่จะผ้าไทยย้อนยุคนะครับในการที่จะมาขายของนะครับก็เราจะรณรงค์ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญหนึ่งนะครับทั้งงานก็ จะมีแต่คนย้อนยุคนะฮะเป็นแต่งตัวย้อนยุคเข้ามาร่วมงานนะครับ ส่วนวันที่ 5นี้จะเป็นการรวมพลังของชาวอำเภอศรีบุญเรืองนะครับทั้งทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะจัดกิจกรรมที่แสดงถึงความรักความสามัคคีกันก็คือการจัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีการจัดประกวดของดีศรีบุญเรืองซึ่ง สินค้า ที่น่าจะเป็นอัตลักษณ์หรือเป็นเอกลักษณ์ของคนศรีบุญเรืองที่แตกต่างอย่างที่อื่นนะครับก็คือเรื่องของการ สานกระติบข้าวนะครับกระติบข้าวเนี่ยนะครับมันจะมี ความเป็นมาที่น่าสนใจพอสมควรนะครับมันก็เริ่มต้นจากการเอาต้นคล้านะครับ ไปปลูกต้นคล้าแล้วก็ตัดนะครับตัดแล้วก็ มาผ่านกระบวนการต่างๆแล้วก็มีการสานนะครับในอำเภอศรีบุญเรืองนั้นเนี่ยนะครับตำบล ทรายทองนะครับตำบลศรีบุญเรืองนะครับถือว่าเป็น2ตำบลหลักนะครับที่เป็นตำบลที่พี่น้องประชาชนนะครับมีอาชีพจากการ ผลิตคล้านะครับกระติบผลิตกระติบข้าวนะครับในการจำหน่ายนะครับซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับเราเห็นว่ากระติบข้าวเนี่ยน่าจะเป็นสินค้าโอท็อปนะครับที่ทางอำเภอนะครับได้ร่วมส่งเสริมเพราะฉะนั้นในวันดังกล่าวเราก็เลยมีการจัดกิจกรรมในการที่จะประกวดสานค้านะครับสานค้า โดยพี่น้องประชาชนนะครับจะส่งทีมเข้ามาประกวดนะครับท่านที่สนใจที่จะมาดูการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นเนี่ยสามารถที่จะมาชมการประกวดได้นะครับเราจะเห็นตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุดออกมาเป็นกระติบข้าวซึ่งเป็น อัตลักษณ์ของคนศรีบุญเรืองนะครับเป็นสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่นที่พี่น้องประชาชนนะครับได้ รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษครับขอบคุณครับ